สวัสดีผีอมหำครับนะโอ้ยวันนี้เราจะมาเก็บบักยางครับนะหนึ่งในผู้รอดชีวิตครับจากบักหวดขา บักหวดขานี่มันฆ่าได้แม้กระทั่งของโอ้แม่ฆ่าได้แม้กระทั่งผักเม็กผักติ้วผักซีจีนและผักหอมเป เฮ้ยทำไมมันฆ่าอู้บริแก้วะ โอ้ดูครับร่องรอยการแก้ครับโอ้ย รักแท้พี่เอไม่ให้หมดใจครับนะถ้ารักลอยมาแก้ระเบิดบอกผู้ใดนี่เจเอไม่เจเห็นจังใดต้องบอกด้วยเอสิเดมัดด้วย อ่ะโอเคครับนะ ปัญญาผม เฮ้ยก็บอกแล้วไงรักแท้พี่เอไม่หมดใจครับนะถ้ารักลอยมาแก้แล้วมาบอกผู้ใดดิเสียเอไม่ใจได้จังได้เนาะ เฮ้ยบอกกันนะสิเดี๋ยวขอด้วยไหม
มันไหน
โอเคครับอ่ะ มองนี่ครับเนี่ยมองนี่ครับว่ามีครับเนี่ย โอเคอ่ะเดินครับ โอ้ร้อนแทบแย่ครับโอ้แนวแก่กับมีครับเนี่ย
เอาไปสิเลย
<laughs> นี่ครับอ่ะมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆนี่ครับพิกัดแถวนี้โอ้นี่แหละครับน้องหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากบักหวดขาครับบักยางครับ โอ้นอนบักหวดขามันเป็นนักขายอีกครับ มันเป็นนักฆ่าที่เลือดเยอะ เกี่ยวหกแขกวะ มันเป็นนักฆ่าที่เลือดเย็นที่สุดครับมันฆ่าได้แม้กระทั่งของโอ้แมนฆ่าได้แม้กระทั่งผักเม็กผักซีจีนครับเนาะ โอ้มันเสียเบิดแล้วครับเนี่ย ปกติแถวนี้หมกลายนะครับเนี่ย
เมื่อเราได้ทางนี่
อ่ามันที่มีอีกดงนึงมาพี่
เขาข่อยว่ามันเบิดเลยแล้ว
มองเลยครับไม่เรื่อยไม่เรื่อยนี่มันจะมีอีกอุ้มหนึ่งครับนี่ ในดงหนองเสือกินกวางแถวบ้านเรามันจะมีเมื่อกี้อุ้มนะครับบักยางนะ โอ้นะครับคือห่อนแต่ว่ามันเนาะ
สี่เสียบเลย เปิดออกพี่ดงเนี่ย
โอ้ยังมีกลิ่นมีอารมณ์ด้วยล่ะ นี่ครับนี่นี่ครับพิกัดหนึ่งจะมีตัวนี้ครับเรียกว่าอุ้มหนึ่งนะบักยางนี่ครับผมว่า ผมเคยไปเอาทุกปีครับนี่ละ อุตตาแปนเอิดเติร์ดครับโอ้ มีตัวนี้ดิบครับเนี่ยโอ้ มาหาหยากหาแขนแต่ละบักยางนี่นะบักหดขามันขาบัดนี้คือผมว่าเนี่ยบ่เนาะ มันคาดได้ไหมถ้าเครื่องของโอ้แมน เบิดแล้วเบิด
ฮะ
เบิดแล้วมึงนี่
เมื่อเหรอ ออกไปดิกับรถเขาตัว
บ่ถอยพุ่นมันจะมีอุ้มนี้มั้ง นั่นนั่นนั่นเบิ้ลเจอแล้วเบิ้ล นั่นครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วบักยางครับนั่นน่ะเข้าไปนั่นได้เบิ้ลเข้าไปนะ
ถ่ายคลิปให้
นี่แหละอันนี้คือจอมหยุดอันนี้คือจอมเลียพาดากเลยเนี่ย โอ้ โอ้โอ้หาเลย โอเคนะครับนะพอก่อนนะผมจะขอจบรายการสักก่อนนะครับผมจะต้อยบักยางแล้วบัดนี้